ต่อหนึ่งแผ่นกระเบื้อง มาร่วมทำบุญกันเยอะๆเลยนะครับ อยากให้มานะครับมาสร้าง
เป็นสองชั้น
ต้องเป็นสองชั้นแล้ว
มีศาลาลายอยู่
ติดต้นเดียวไม่ได้ต้องติดสองต้นจ้า
เป็นไงขายดีเปล่าแม่ค้า ขายดีนะ คนเยอะอยู่
ขายดี
มีคนเยอะอยู่
ปีเก่านะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับสิ่งไม่ดีเริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ
นะ นำโดยคุณศักดิ์วิชัย
ผู้ดูแล
ตรงนี้ก็ เดี๋ยวนะครับช่วงนี้ได้เลย
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์งามแท้ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักหก วันนี้เป็นวันครบรอบมรณภาพ ของหลวงปู่เหมือนนันทสรอดีตเจ้าวาดวัดนาวง วันนี้เทศบาลตำบลหลักหกได้นำคณะนางรำมารำถวายหลวงปู่เหมือน ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ทุกท่านนะครับ วันมรณภาพหลวงปู่เหมือนเริ่มงานวันที่ 17 ธันวาคม ถึงวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ.
2566 ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญร่วมกุศลในงานประจำปี
นะ มอบแต่ครับติดต่อกับ ทางด้านผอ
นะครับ
โรงเรียนช่อฟ้าจองหน้าตาจองคันโทหางผมช่วยประตู
แล้วต้องขอขอบคุณคณะนางรำ ทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะหนูๆน้องๆ
ช่วยหน้าต่างต่างๆนะก็
โรงเรียนสุรคณะ โรงเรียนวัดนาวง
แจ้งความประสงค์ได้เลยจองชื่อไว้ก่อน
โรงเรียน สุรคณะพร้อมทั้ง
สตางค์ยังไม่ต้องจ่ายก็ไม่ว่า
คณะนางรำทุกๆท่าน
นะขอได้ชมอะไร
และขณะนี้เป็นเดือนธันวาคมใกล้สิ้นปี
นะประจำวันทั้งภาพข่าวทีวี นะประสงค์ได้
2566 ก็ขอให้ปีใหม่นี้พี่น้อง
อยากเกิดในพุทธมณฑลนะมงคลดี
ทุกๆท่านเดินทาง
อยากจะจับผมเจ้าหญิงคนละออก
ไปต่างจังหวัด ด้วยความสวัสดิภาพและมีความสุข
นะมีความหวังแล้วก็ใจเลย
แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาร่วมกันสร้างโบสถ์หลังใหม่
นะ จะจับจองเสาจับจองหน้าทำตัวถามผมช่วยประตูช่วยหน้าต่าง
ของ วัดนาวงนะครับซึ่งเป็นโบสถ์หลังใหญ่ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนมาร่วมบุญด้วยกันครับ
นะตัวเลยว่าโกรธ นะอยากจะได้บุญสักการหนึ่ง
ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงมีความสุข
อยากจะจอง อาทิตย์สัก คันรถเมล์
และร่ำรวยเฮงๆรวยๆครับขอบคุณครับ
นะแจ้งความก่อน